ดีตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนจตุจักรตอนนี้มารับเพื่อนมารับเดอะแก๊งกันแต่ว่าเราอ่ะกำลังจะไปเสม็ดกันจะไปพักร้อนกันนะคะก็เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะโอเค
รายการอะไร
ฮะ
ที่นี่
เสม็ดสิโอเค ตอนนี้เราก็ขับรถจากกรุงเทพมาถึงระยองแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของท่าเรือ เราจองสปีดโบ๊ทกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งสปีดโบ๊ทไป เกาะเสม็ดกันนะคะ โอเค สปีดโบ๊ทแล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกไป เกาะเสม็ด
เดี๋ยวไอ้นั่นน่ะ
ของใช้อ่ะ สรุปเราได้นั่งกรุ๊ปเดียวข้างหน้าใช่ไหม เดียว กรุ๊ปเดียวกรุ๊ปตุ๊ดด้วย ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งแล้วนะคะ อยู่ที่ หาดทับทิม ก็เดี๋ยวเราไปที่ทับทิมรีสอร์ทแล้วก็ไปเช็คอินกันตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อน จะมีเอ็กโคทำไมวะ ใช่ ตอนนี้ก็ เช็คอินแล้วก็ตอนนี้ได้ห้องแล้วเป็นห้อง A4 แทน ก็เดี๋ยวเข้าไปพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาออกมาเล่นน้ำ แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำกัน เนาะอันนี้ก็แพรยางเตรียมมา ตอนนี้ก็ครบทีมกันแล้ว5คน แห่งวง
ห้าตรงไหนวะ
เดี๋ยวน้องเก่งแต่เหลืออีกน้องเก่งคนหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำไปถ่ายแฟชั่นกัน เนาะ <laughs> ใครช่วยเล่นกับกูด้วย ให้กูเล่นคนเดียวเลยนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไง เราไปดูวิวกันด้วยเดี๋ยวจะเก็บภาพวิวต่างๆให้ดูด้วยละกันเนาะโอเค ถ่ายรูปกันเถอะ เล่นกล้อง
ถ่ายแล้วไม่นะมันดับหัว ถ่ายถุงยางดิ นี่ถ่ายรูป
ตอนนี้เราทำอะไร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ
นี่คนนี้โชว์มา นี่ มัก <laughs> นมแน่นมากคนนี้ฟิตเนส
แนะนำชื่อดิแนะนำ
โอเคอันนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะเป็นเอกนะฮะคนนี้ เจ๊คนนี้ แม็กหมี <laughs> คนนี้
ดวงพรค่ะ
<laughs> เอ๊ะหรือแอนนา ก็คือพี่ท็อปนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นน้องสิงห์ อันนี้น้องเก้ง น้องเก่งวันนี้เอากล้องตัวนี้มาด้วยซึ่งถ่ายสวยก็
ขายครีมตัวขาวฝากโปรโมทด้วย
อ๋อขายครีมตัวขาวอันนี้ก็เป็นมุกเล่นๆนะก็เดี๋ยวพาก็ฝากด้วยกันละกันเนาะพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ยสำหรับคลิปเที่ยวเสม็ดในครั้งนี้
เสม็ด
โอ้เสม็ดโอเค ถึงชายหาดแล้ว ตรงนี้ค่อนข้างจะสงบ ไม่มีผู้คนมากมาย ตุ๊ดก็จะเล่นได้อย่างอิสระ ข้างหลังนี่คือตุ๊ดตัวแม่นะคะ นี่ แทน เราจะต้องเปลี่ยนชุดกันแล้วค่ะ แอบดูก่อนแล้วกัน ถอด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  ถอดแล้วถอดแล้ว ถอดเดี๋ยวนี้ถอดเดี๋ยวนี้
ทีนี้เหรอ
<laughs> ถอดเลย เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุด แต่ดูเพื่อน แต่ละปีเราจะต้องมาที่เสม็ดอันนี้ปีละครั้งนะคะก็จะเป็นช่วงพฤษภามิถุนาอันนี้คือ เราก็ต้องเคลียร์ในส่วนของงานของแต่ละคนว่าวันไหนว่างไหมอะไรไงแล้วเราก็เลือกในส่วนของวันที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์20 21 22ของเดือนพฤษภาก็เดี๋ยว มาเล่นน้ำ ก็เรามาสั่งโรตีกิน หัวนี้ดูไม่ได้เลย โรตีโรตีโรตี กระทะร้อนกระทะร้อน
กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้เลย มันก็ได้อยู่นะ ฝากช่อง supojdesu TV นะคะสำหรับในองค์อ้อมอกอ้อมใจของ เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะคะ โอเค บาย